เรื่องสั้น ความตายของภังคี กลางเมืองใหญ่แห่งอาณาจักรขอม ในยามใกล้สนธยา เสียงลมพัดผ่านยอดเจดีย์ใหญ่ ดังกรูกราว ราวกับเสียงคร่ำครวญของเหล่าวิญญาณ ผืนดินอันเคยมั่นคงมายาวนาน บัดนี้นั้นกำลังถูกทำลายด้วยเสียงครางเบาๆ ที่แฝงไปด้วยความเจ็บปวดของกระรอกขาวตัวหนึ่ง ร่างนั้นนอนแน่นิ่งอยู่ใต้ต้นไม้ใหญ่ ข้างตำหนักนางไอ่ ธิดาสาวสวยของเจ้าเมืองขอมที่ร่ำลือ เลือดแดงฉานไหลอาบบาดแผลที่หน้าอก ลูกศรอาบยาพิษอันมาจากความประสงค์ของนาง ซึ่งอยากกินเนื้อของเขาปักคาอยู่ลึก จนเกินกว่าใครจะช่วยถ่ายถอนออกมาได้ หนุ่มภังคีนอนทอดร่างอ่อนแรง ใบหน้าซีดเผือด ดวงตาเต็มไปด้วยน้ำตาแห่งความเสียใจ มือของเขาในร่างกระรอกขาวกุมลูกศรแน่น พยายามดึงออกแต่ไร้เรี่ยวแรง เขารู้ดีว่าความตายกำลังคืบคลานเข้ามาจ่อคอหอยของเขาทุกขณะ โอ้ คุณพ่อคุณแม่ ผู้เปรียบเสมือนฟ้าเหนือหัว ภังคีรำพึง น้ำตาอาบแก้ม ความเสียใจถาโถมเข้ามาอย่างไม่อาจต้านทานได้ ลูกได้บังอาจขัดขืนคำสั่งของท่าน อุตริแปลงร่างเป็นกระรอกขาวบริสุทธิ์ เพียงเพื่อให้เห็นหน้าของนางไอ่ ลูกสาวพญาขอม ซึ่งท่านแหนหวงดั่งดวงใจ แต่บัดนี้เวรกรรมที่ลูกขืนคำสั่งของพ่อแม่ได้ตามมาทันแล้ว เขาเอ่ยรำลึกถึงสองบุพการี ผู้ซึ่งเคยห้ามปรามไม่ให้เขาเดินทางไกล ข้ามเขตแบ่งต้องห้าม เพื่อมาพบสาวงาม แต่ด้วยหัวใจที่เร่าร้อนด้วยความรัก เขากลับไม่เชื่อฟัง โอ้ คุณพ่อคุณแม่ ลูกได้ทำผิดไปแล้ว หากลูกรู้ว่าต้องจบชีวิตลงเยี่ยงนี้ ลูกจะไม่ขอขัดคำของท่านทั้งสองแต่อย่างใด ยาพิษจากยางไม้อาบลูกศรของนายพรานมือฉมัง เริ่มแผ่ซ่านไปทั่วร่างกาย ความเจ็บปวดรุนแรงเสียใจ จนหัวใจแทบแตกสลาย ภังคีหายใจรวยริน แต่ยังคงตั้งจิตใจมุ่งมั่น รวบรวมพลังเฮือกสุดท้าย ร้องเรียกถึงหญิงสาวที่เขารักสุดหัวใจ น้องไอเอ๋ย พี่คงไม่ได้เห็นหน้าเจ้าอีกแล้ว ความรักที่พี่มีต่อเจ้า ได้พาพี่มาถึงจุดจบนี้ แต่พี่ไม่เสียใจที่ได้เห็นหน้าเจ้าแล้ว แม้ว่าจะเพียงชั่วเวลาสั้นๆ ขอให้น้องจงมีชีวิตที่ดีต่อไปเถิด อย่าให้ความตายของพี่คราวนี้ทำให้น้องต้องถึงความทุกข์ร้อนใดๆเลย เมื่อความเจ็บปวดพิษของลูกศรเริ่มกัดกินหัวใจ ภังคีรู้ตัวว่าชีวิตของเขากำลังจะสิ้นสุดลงในไม่ช้า ความเศร้าโศกเสียใจและความเสียดายได้รวมกันเป็นก้อนแน่นในอก ไม่มีทางย้อนกลับไปแก้ไขสิ่งใดได้อีกแล้ว ภังคีหลับตา รวบรวมจิตใจที่เขากำลังพร่าเลือนครั้งสุดท้าย ตั้งคำอธิษฐานด้วยหัวใจที่เต็มเปี่ยมไปด้วยความปรารถนาแรงกล้า โอ้ผืนดินและผืนน้ำ หากชีวิตของข้าต้องดับดิ้นสิ้นลงในวันนี้ ขอให้ร่างที่ไร้วิญญาณของข้าจงกลายเป็นเนื้อที่มากมายมหาศาลถึง 8,000 เล่มเกวียน เพื่อหล่อเลี้ยงผู้คนทั้งเมืองที่กำลังทุกข์ยากขาดแคลน ให้พวกเขาได้มีชีวิตที่ดีกว่า ไม่มีใครต้องทนทุกข์จากความหิวโหยอีกต่อไป คำอธิษฐานนั้นก้องกังวานออกไป ราวกับฟ้าดินได้ยินเสียงของเขา ขณะนั้นเอง ลมแรงพัดผ่านต้นไม้หลังตำหนักนางไอ ใบไม้ปลิวว่อนเสียงแมลงน้อยใหญ่เงียบสงบลงราวกับเคารพคำอธิษฐานของนาคหนุ่มผู้กำลังจะจากไป น้ำตาของภังคีไหลอาบพื้นดิน เขาหวังหล่อเลี้ยงให้ต้นไม้ใหญ่เติบโตงอกงาม ดังเป็นพยานถึงความรักและความเสียสละของชายผู้หนึ่ง ผู้ที่แม้จะขัดคำสั่งของพ่อแม่ แต่กลับฝากฝังความเสียใจอันลึกซึ้งไว้กับมนุษย์ที่ยังมีชีวิต เสียงของผู้คนชาวเมืองรอบตัวดังเจี๊ยวจ๊าวขึ้นเรื่อยๆ เขาหันไปทางทหารเสนาผู้ติดตามเพียงไม่กี่คนที่ยืนมองด้วยสีหน้าเศร้าสร้อย พวกเจ้าจงกลับไปแจ้งข่าวแก่พ่อแม่ของข้า บอกท่านว่าข้าไม่เคืองโกรธใคร ข้าเพียงปรารถนาให้ทุกคนอยู่ดีมีสุข คำสั่งสุดท้ายของภังคีเต็มไปด้วยความเสียใจ แม้ในใจของเขาจะเต็มไปด้วยความสงบและเสียดายก็ตาม แต่เขากลับเลือกที่จะเผชิญหน้ากับความตายด้วยความสง่างาม ดวงตาคู่นั้นค่อยๆปิดลง ร่างกายของเขานอนแน่นิ่งอยู่ท่ามกลางแสงสุดท้ายของวันก่อนที่ร่างของเขาจะถูกนำไปชำแหละ ดวงอาทิตย์ลับขอบฟ้า ทิ้งไว้เพียงเงาที่ปกคลุมร่างของเขาไว้ เสนาผู้จงรักภักดีต่างหลั่งน้ำตา ขณะที่พวกเขาค่อยๆถอยกลับไปยังเมืองบาดาล เพื่อแจ้งข่าวสลดแก่ครอบครัวของเขา